สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่อง <laughs> ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนส่องคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
หลังจากไปสามเขามานะครับ ก็พอมีเวลาเนาะ
เพื่อนนะ
เซียนส่องก็เลยบอกว่าบุญนำโชคบุญนำโชคมาออกกล้องแนวสั่น
อืม
คุณพ่อคุณแม่คิดถึง ก็เลยลองมาออกเบิงสันดีสิเป็นจังได
เออพุ่นนะพุ่นนะ FC คิดฮอดกันวึนวึนวึนอยู่เออ เป็นจังไหนคุณพ่อคุณแม่เห็นหน้าบุญนำโชคแล้วรู้สึกอยากสิบอกหยังเพิ่นคอมเมนต์ว่าไว้ให้เซียนส่องอ่านนำแหน่เด้อเออเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นหน้าแลขึ้นบ่เพิ่นหล่อขึ้นบ่คือจังไดนี่
แหล่แหล่ คิดว่าสิมีคอมเมนต์อยู่บุญนำโชคคือดำแท้
ค่ะ
บุญนำโชคคืออันนี้แท้หยังสินะ
โอ้ยดำกันรอคือก่อนละเธอ
โอ้ยเรื่องความร้อนเป็นเรื่องปกติมันห้ามกันมาได้อยู่แล้วอันนั้นน่ะ
เออจักจิมาเล่นตลกให้ FC เบิ่งหือมาหยังนี่ คลิปนี้นะคะ ตามเสียงเรียกร้องตามคำสัญญาเนาะเซียนส่องมีแนวทางนะคะ
ครับ
เด่นล่างเม็ดเดียวมาฝากนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ฟันเด่นเม็ดเดียวคือเลข6เลขล่างออก06คันเดบุญนำโชค
อีหยังเกาะ
เข้าเต็มเต็ม
ขอฟังไหมในเพิ่นว่าหยังเกาะเลขเด่นล่างสิ
แมนค่ะ
แล้วบัดนี้มาล่างบ่บัดนี้เอา
เอา ก็ยังว่าเพิ่นให้6มางวดเมื่อกี้หะน่ะ ล่างงวดนี้มี6เด่นล่างเม็ดเดียวคือ6นะว่าซั่นกะเลขเมื่อกี้เลขล่างออก06คันเด
โอ้แมนแมนแมน
เออ
เอ้าก็มาตามที่เพิ่นว่าอีหลีตัวนี้
โอ้ ยก็ของเพิ่นปานนั่นเนาะโป๊ะเชะหลดแล้ว
เข้ามาจากงวดแล้วนี่
5งวดติดแล้ว
บุย
หลังจากที่เอามาแบ่งปัน FC แฟนช่องนี่คือนับแค่เอามาให้เฮาเบิ่งได้นี่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่จักเพิ่นรวยส่ำใดแล้วซั่นดิ
งวดหน้าบอกหน่อยเด้อ
นี่งวดนี้นี่สิบอกพร้อมกันในคลิปนี้ตัวนี้
งวดหน้า เข้าใจอยู่แต่ว่าใกล้มือใกล้เว้นน่ะมาบอกบุญนำโชคอีกเที่ยนึงบ่แม่นหยังเด้
เอาเป็นยังล่ะ
มีเงินอยู่ว่าสิซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวตอนแรกนะ แต่ว่า มันสิซื้อได้ประมาณ2สอบนี่ล่ะ
แล้วเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าเอาไปใส่ตามเพิ่นนี่เนาะ
จ้า
เอาไปซื้อตามเพิ่นเนี่ย อาจสิกลายเป็น6สอบ8สอบก็ได้
โอ้
คันมันเข้ามาหวะ
เออแต่ว่าฉันว่างวดนี้เป็นธรรมะของเพิ่นอีกอยู่ดิในความรู้สึกขนาว่า เออแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เบิ่งมาฮอดปานนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ไปคุณพ่อคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เออถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ ยอดวิวขึ้นหลายแน่เออมีไลค์มีแชร์มีคอมเมนต์หลายๆเดี๋ยวหนูสิไปดึงเพิ่นมาออกคลิปให้เบิ่งอีกสันดิเออ
คิดว่าสิหลายอยู่คอมเมนต์ตอนนี้ สูอย่าพากันลีลาว่าซั่น
เอา
เออ
บอลี่บอล่าเลยอ่ะโชว์หลักฐานเก่าเอาให้เธอยก
อืม
เอ้ย
โอ้อันนี้หลักฐานเก่า
แมนค่ะ
เด่นล่างเม็ดเดียว
จ้ะ
แม่นอีหลีตัวละหกเมืองเกิงอยู่คุณน่ะคุณพ่อคุณแม่
เอ อนั่นเห็นบ่
อันนี้หลักฐานเก่าได้นี่ หลายท่านหลายคนที่ติดตามเนาะที่เบิ่งเซียนส่องก็สิเห็นแล้วล่ะ เนาะ เพิ่นว่าจังไดก่อเข้ามาจากงวดแล้วนี่
เท่าที่เพิ่นส่งอันเก่ามาให้เบิ่งเนาะเพิ่นส่งมาว่ามันเข้าติดต่อกันก่อนที่เพิ่นสิ
อืม
บอกให้เซียนส่องเอามาแบ่งปันเนี่ยเพิ่นส่งไลน์มาเพิ่นบอกว่าเข้ามาแล้ว3งวดติดนะคะเป็นงวดแรกที่เซียนส่องเปิดโตเนี่ยคืองวดวันที่อันนี้16เนาะงวดวันที่1มิถุนายนนะคะได้เฮ็ดคลิปออกเป็นงวดแรกสำหรับทางช่องแต่ว่าเพิ่นน่ะเข้าติดต่อกันมา3งวดติดก็ได้อธิบายสู่
อืม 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 อืม
FC ฟังแล้วล่ะบ่ว่าบ่อยากเว้าย้อนกันไปหลายเพราะว่ามันมีคลิปเก่าอยู่ถ้าผู้ใดอยาก้รู้ว่าที่มาที่ไปอิหยังปานใดกะไปเบิ่งคลิปของงวดก่อนก็ได้นะคะคลิปสามารถดูได้อีกครั้งนะคะกะไปย้อนเบิ่งก็ได้เดี๋ยวสิว่าบ่แม่นหยังดีผู้เพิ่นได้ฟังไปแล้วอะนะเพิ่นสิว่าโอ๊ยนี่แม่นเว้าแต่แนวเก่าจังซี่น้ะ
โอ อ่าอ่าอ่า อืม โอ เป็นสั้นเป็นสั้นโอ้โอเคโอเค เออ
<laughs>
เพิ่นเดี๋ยวให้ถามมึงก่อน
ค่ะ
ผู้ที่เพิ่นส่งเลขมาให้นี่เพิ่นเป็นเลขจังไดเป็นคำนวณบ่หรือว่าฝันหรือหยังจังได
เป็นเลขคำนวณค่ะ
เลขคำนวณ
แม่นเป็นสูตรเด่นล่างเพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดจังไดล่ะเพิ่นก็บ่ได้เปิดเผยเนาะมันก็เป็นสูตรแบบเฉพาะของเพิ่น
อืม อืม เพิ่นคือสิแม่นแต่เพิ่นเป็นคนหรือเป็นเทวดานี่
เอาก็คนนี่ล่ะก็เป็น
บ่
FC แฟนช่องของเธอนี่ดิเพิ่นติดตามมาตั้ง้แต่เธอเฮ็ดแรกๆพุ่นดิ
โอ โอ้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 
บัดนี้เพิ่นว่า มันถูกดีว่าซั่นช่วงนี้ปีนี้นะเลขเพิ่นน่ะมันเข้าดีเพิ่นก็เลยเอามาแบ่งปันเอามาฝากมาตอนเพื่อนๆว่าซั่นห้าวไปหยิบจับโชคหมานว่าซั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
อ่า อืม โอเคโอเคโอเคทางสันเริ่มเข้าใจแล้วบัดนี้ เอออ่ะ
<laughs> เธอก็เป็นบ่ชินกล่องมันยังเธอเข้าเบิ่งกล่องบ่อุ้ย
เขินนั่นเด้ มันบ่ได้ออกโดนมันก็เขินที่คนน่ะ
อย่าทำเป็นเขินเลยถอ
อ่า ตอนนี้ YouTube ส่งมาบอกแล้วว่าไอ้อิหยังเกาะซ่องนี่เป็นของเซียนส่องแล้วว่าซั่น
<laughs> ยานแม่จะได้เปลี่ยนชื่ออยู่บ่
เนี่ยย่านมันเปลี่ยนชื่ออยู่เป็นไอ้
โอ้
เซียนส่องพาสวยไปจังซั่นล่ะ
บอกถึงผ้าสวยเอาเธอถ่ายเขียนตัวเลขขออันแนะนำความสวยแน่ผ้าสวยค่ะนะ
ฮะ เอา อ่า อืม
บาดนี้หลังจากที่เธอเฮ็ดหน้าเสร็จแล้วปีนี้ต้องใส่ครีมให้ฉันเด้อ
อืม
ทาให้แน่เด้อขอร้องเถอะมันสิได้หน้าขาวสันดิ
จริงๆเว้าซื่อได้ช่วงนี้ก็ลักท่าอยู่ดิ
แม่นบ่
ลักท่าของเธออยู่ที่มันเบิดไว้นะ
เอา
ฉันลักท่าอยู่เวลาฉันไปสามเขาไปถอนหญ้าเขานะ
กะฮ้องว่า
บัดนี้นะมาท่าแมันบ่ ท่านี่มันดีขึ้น
จ้ะ
จริงๆถ้าบ่ท่าน่ะแหลกว่านี้นะความหมายนะ
โอ้มันสิเข้าฝากว่านี้มาถอดนาเนี่ย
เขาฟ้าก็นี่จ้านี่เห็นบ่ดีบ่นั่นเห็นบ่
ว่าน่ะโอ้ ย ขนาดไปตากแดดดินี่ แล้วเธอบ่มักใส่หมวกพร้อม
แม่น
เอาครีมตัวนี้นะคะ ไผที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เรื่องกระ เรื่องจุดด่างดำเนาะ ผู้ชายก็ใส่ได้ แม่ญิงแฮ่งใส่ดีนะคะ ติดต่อมาหาเซียนส่องได้เลยถ้าสนใจนะคะ มีทั้งครีมกลางคืนแล้วก็ครีมกลางวันนะคะ ครีมกลางวันนี่ ผู้ใดที่มักหน้าขาว แบบว่าเขาเอิ้นว่าหยังอะ บ่ต้องแต่งหน้ามากมายนะคะ มันเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นดิ SPF 50 PA บวกบวกบวกพู้นนี่ เนี่ย ทาปุ๊บกันแดดได้ปั๊บ แถมเฮ็ดให้หน้าขาวใสขึ้น 1 ถึง 2 ระดับพู้นน่ะ
ดีดีดี ยอมรับอยู่
ตัวนี้ก็มีคือกันนะคะ มีทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ อยากได้ตัวใดก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ตรงนี้เนาะ 0940292674 ค่ะ
เว้าถึงครีมนี่ก็ดีอยู่ ยอมรับอยู่ว่าดี เห็นคุณพ่อคุณแม่ FC บางคนเนาะบางท่านเนาะ
ค่ะ
ไปคอมเมนต์นะ เอาไปทายังบ่พอดิ เอาไปใส่นึ่งปลาว่าซั่น ตำใส่แจ่วว่าซั่น
เอ้า มันบ่แม่นเด้อ มันเป็นใช้ภายนอก สิไปเฮ็ดใส่แนวกินยังไง
จักแล้วมันอยากขาวไวกว่าเก่า
โอ้ย บ่ต้องถึงขนาดกินดอก ทาซื่อกับขาวค่ะ
อย่าไปหาเฮ็ดไปทั่วไปทีเด้อคุณพ่อคุณแม่ บางคนบางท่านเอาไปทาขนมปังกินจังซี่ มันบ่แม่นดิ
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
เอาไว้ทาหน้าเด้อ เอาเขียนชัดๆ เขียนตัวใหญ่ๆ ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง
เตรียมสมุดปากกาจดได้เลยนะคะ อันนี้ที่นับไว้เป็นงวดที่ 6 เนาะ 6 หน่อยๆ นี่ เด่นล่างเม็ดเดียวนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม กค 68 นะคะ
โอ้ย เผลอแป๊บเดียวไปเคิ่งปีแล้วเนาะ
แม่นอีหลี
ไวอีหลีเนาะ
โอ้
หกก็เลี้ยงปีใหม่วงหนึ่งนั่น
ค่ะ
สิเลี้ยงปีใหม่อีกแล้ว นี่หยังคือไวแต่ว่า
อ่ะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวสิให้บุญนำโชคเว้าให้ฟัง เพื่อเป็นสิริมงคลว่าซั่น
โอ้ย แม่นล่ะเนาะ
<laughs> สิริมงคลเลยดิ ขนาดนั้นเชียวหรือว่าซั่น FC ว่า อ่ะ
สำหรับเลขเด่นล่างเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เด่นล่างเม็ดเดียวนะครับ งวดวันที่ 1 กค 68 นี้นะครับ
จ้ะ
ข้างหน้านี่ละ งวดข้างหน้าที่ถึงนี่
อีกบ่กี่มื้อดิ
แม่น เด่นล่าง เอาคือบ่เขียนล่างนำเนี่ย
นี่เด้ เด่นล่างเม็ดเดียว นี่เด้ชื่อเพิ่นก็เขียนเมืองเกิงอยู่หั่นเด้
โอเค โอ้ย บุญนำโชคตาบ่ดีเนาะ
โอ้ย เนาะ
เด่นล่างเม็ดเดียวไปที่ 4 ว่าซั่น
ค่ะ
เออ สิ 4 หยังบาดนี้คุณพ่อคุณแม่
44 บ่งวด
ฮะ
สิเบิ้ลบ่เธอว่า เธอว่าเป็นตาเบิ้ลบ่งวดนี้เธอว่า
งวดนี้สัญจรบ่
ไม่ค่ะ
บ่จรแม่นบ่
บ่จร
4 หยังเนาะ ปกติ 4 สิมาหยัง
4 จะมาอะไรดี ส่วนใหญ่ก็สิเป็น
42 47 49 เท่าแล้ว
เท่าแล้ว แต่ว่า
46 นี่ออกดูดิ
นั่น
มีอยู่สี่ตัวนี่ล่ะ 42 เนาะ 46
ค่ะ
49 กับอีหยังก่อนที่ว่าหนึ่ง
47
เออ 47 ถ้า4มาดิ
จ้ะ ลองเบิ่งเนาะกะส่วนฉันคิดว่าฉันเป็นตะคืออยู่ฉันมักอยู่เลข 4ฉันมัก44
มักหยัง 44
ถ้าเว้าไปก็สิว่าจังซั่นจังซี่ฝันสันดิฝัน3คืนซ้อนแล้ว
ฝันว่าจั่งใด
เกี่ยวกับเลข44นี่ล่ะ เว้าออกไปบ่ได้
เป็นหยัง โอ้เอาสิเดี๋ยว อันนี้มันก็ใกล้เวลาแล้วเนาะมันสิโดนโพดนะ
ค่ะ แม่นบ่
เดี๋ยวค่อยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
จ้า
อีกคลิปหนึ่งเนาะ
ถูกใจอยู่
เอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนให้แคปหน้าจอแคปไว้นะครับถ้าเอาไปเสี่ยงฝัน นี่เด่นล่างเม็ดเดียวว่าสั่นเด่นไปที่4ว่าสั่น
ค่ะ
สำหรับงวดวันที่1กค68นี่นะครับงวดหน้า
แม่นจ้า
มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง เนาะ สิเป็น4หยังเนาะบัดนี้
ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คิดว่ามันเป็นแต่คือซีหยังก็คอมเมนต์มาบอกกันเนาะมาบอกสู่กันฟังแน่ว่าอาจจะมีผู้ฝันดีฝันแม่นเนาะฝันเกี่ยวกับซีคือกันที่เซียนส่องต้องเป็นซีนี่ละ หรืออาจจะไปได้ รับนั่นรับนี่มาเว้าสู่กันฟังก็ได้นะคะแบ่งปันความเฮงความปังกันใต้คลิปนี้ได้นะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าเลข4นี่ถืกดับพอดิเลข4ถืกดับแม่ก็คอมเมนต์ได้คือกันนะคะแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้หมดเลยเนาะ
แม่น
คลิปนี้นะคะกะชัดเจนแล้วนะคะเวลากะสมมาภาควรนะคะเดี๋ยวจังในคลิปถัดไปนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนติดตามไว้น้ำแน่นะคะมื้อนี้เซียนส่องจะโทรสัมภาษณ์ปูซุ่มเยี่ยมให้นะคะที่รอคอยที่ FC รอคอยก็คือ เลขไม่มาด้วยกันเพิ่นมีที่เด็ดดิปูซุ่มเยี่ยมเธอ
แม่นบ่
เลขบ่มานำกันคู่นึงนี่ละอันตรายแห้งนะคะ
เหรียญปูแล้วทักมาเล่นน้ำอยู่
เอามาเอาอยู่มาเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วก็มีแนวทางของอาจารย์วีระ แล้วก็โอ้มีหลายสำนักที่รอให้เซียนส่องได้นำเสนอจังใดก็ฝากติดตามไว้เนาะเดี๋ยวสิจบคลิปให้บุญนำโชคไป3เข่าต่อสันนี้มันสิบ่แล้วมันสิมืดก่อนสันนี้มือนี่หั่นน่ะเนาะ
ก็เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้นั่นล่ะ เฮ็ดหลายกว่านี้ก็บ่ได้ดอก
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ